มองหากระบะผ่อนถูกตลอดสัญญาเพียง 6,000 นี่คือเจ้า Mitsubishi Triton 2.4 Mivec ตัว Mega Cab Plus ปี 2016 เป็นเกียร์ธรรมดาขายเพียง 350,000 เท่านั้นรายได้เกิน 12,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำโคตรคุ้มเลยแต่งหนักจัดเต็มขนาดนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคตรสวยใสกระจังหน้าได้เป็นตัวโชว์ของปี 2016 พร้อมไฟตัดหมอกมาให้จัดทรงลงล้อให้นะขอบ 18 แม็กใหม่ยางใหม่พร้อมยางลายซิ่งเป็นกุญแจ key smart เลตัวไททันพลัสนะแต่งเป็นตัวเตี้ยหล่อๆกันไปเลยทีดีเซลนะไมเวทโคตรประหยัดน้ำมันเลยแม็กไลเนอร์สวยใสสภาพ 99% เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยเบาะหนังมาให้ยกทั้งชุดสภาพดีปีกเบาะตึงๆ ไม่แตกไม่ทรุดไม่ลอกพร้อมเบาะเสริมเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะ แล้วมีพนักพิงหลังแบบเต็มๆด้วยพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS มาให้ครบคันเกียร์ธรรมดา 6 สปีด วิทยุจอ 2 ดินพร้อมกล้องถอยหลังแอร์ออโต้มาให้เรียบร้อยกดปุ่ม push start คอนโซลด้านบนสวยใสสภาพดีไร้ริ้วรอยขีดข่วนในการใช้งานเปิดมาห้องเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มเลยนะ 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเป็นไมเวท clean ดีเซลด้วยนะคาหน้าสวยใสน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะแผงกันความร้อนสวยใสสภาพดีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ABS ให้ครบครันแบตเตอรี่จากการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย ได้เป็นปี 2016 กับเลขไมล์เพียง 140,000 โลเท่านั้นขายเพียง 350,000 ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหน้าจอให้ไวจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อไปขายแถมฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการแถมสไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศเติมน้ำมันให้เต็มถังออกรถคันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มผ่อนถูกตลอดสัญญาเพียง 6,000 เท่านั้นสนใจทักแชทมาให้ไวๆ